มาต่อกันกับในกรุงเทพธุรกิจค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะในคอลัมน์บนความเคลื่อนไหวที่เขียนโดยหมัดเหมา ก็จะลงโจหัวกันเอาไว้ว่า ศูนย์รวมสามอำนาจเชิดนายกค่ะ เมื่อนายใหญ่พรรคเพื่อไทยนะคะได้รับการพักโทษเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองหลังจากนี้ค่ะ อย่างที่รู้กันว่าอำนาจในพรรคเพื่อไทยเวลานี้ ลึกๆแล้วเนี่ยมีศูนย์รวมอำนาจที่เป็นเสมือนพระอาทิตย์สี่ดวงด้วยกัน ดวงแรกก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะคุณเศรษฐาทวีสินเบอร์หนึ่งบนตึกไทยคู่ฟ้าแล้วค่ะ ดวงที่สองก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดวงที่สามก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงหลังม่านของพรรคเพื่อไทยเวลานี้ และก็ดวงที่สี่ค่ะ เป็นใครไปไม่ได้เนี่ยนะคะ นอกจากคุณทักษิณศูนย์รวมอำนาจตัวจริงค่ะ ก็หลังจากที่ได้พ้นจากการถูกจองจำเนี่ยนะคะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็ยืนยันแล้วว่าคุณทักษิณนั้นจะกลับไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ก็แน่นอนแหละค่ะว่าตั้งแต่ระดับหัวแถวบิ๊กการเมืองนะคะ key player ทั้งหลายแหล่ แล้วก็หางแถวที่รอต่อคิวเนี่ยย่อมจะไปวนเวียนเข้าพบกับคุณทักษิณอย่างแน่นอน โดยเฉพาะกับบรรดานักวิ่งค่ะที่ยังไม่สมหวังกับตำแหน่งแห่งหน ก็จ้องจะป้อนข้อมูลให้กับนายใหญ่โดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านล่ามที่มีโอกาสถูกแปลงสาร จนทำให้สับสนในข้อมูล ก็อยู่ที่จะเลือกฟังและเลือกเชื่อข้อมูลจากใครมากที่สุด ก็เรียกว่ากลเกมช็อตแรกที่ต้องจับตาเลยค่ะ ก็คือการปรับครม.เพราะว่าตามสไตล์การบริหารของพรรคตระกูลชินวัตรเนี่ยจะต้องประเมินผลงานรัฐมนตรีแต่ละคน หลังจากงานครบหกเดือน ใครสอบผ่านได้ไปต่อใครสอบตกหลุดเก้าอี้ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเก้าอี้รัฐมนตรีอีกสองตำแหน่งค่ะที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยหนึ่งที่นั่ง และแน่นอนว่าคุณพิชิตชื่นบานนะคะที่ปรึกษานายกยังจับจองโควต้า ไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาแทรกในเก้าอี้เก้าอี้นี้อยู่ อีกโควต้าหนึ่งค่ะของพรรคพลังประชารัฐ แม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะต้องการผลักดันให้ไผ่ลิกเนี่ย ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี แต่ดูเหมือนว่าศึกในพรรคพลังประชารัฐค่ะก็เริ่มที่จะร้อนแรง เมื่อมือมืดละค่ะใช้ปฏิบัติการข่าวในการปล่อยข่าวขย่มบิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทให้หลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ ก็ทำให้บิ๊กบ้านป่ารอยต่อออกอาการไม่พอใจค่ะ ดีไม่ดีนะนะคะโควต้าที่ยังว่างเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนมือไปให้กับกลุ่มอื่น เพราะฉะนั้นการปรับครม.เนี่ยต้องจับตาว่ากันว่าต้องจับตาไปที่ทีมของคุณพิชิตชื่นบานว่าจะกล่อมนายใหญ่ยังไง และท่าทีของพลังประชารัฐจะขย่มกดดันให้มีการปรับครม.ในช่วงไทม์ไลน์ครบหกเดือน ซึ่งเป็นไฟบังคับอยู่แล้วได้หรือไม่ ช็อตสองเนี่ยมองกันไปถึงเกมสลับพรรคร่วมรัฐบาลกันเลยทีเดียว และช็อตสามค่ะก็มองไปถึงเกมเปลี่ยนตัวนายก แม้ว่าเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยจะพูดในหลายเวทีว่าจะอยู่ในตำแหน่งครบสี่ปี แต่ว่าความมั่นคงของเก้าอี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกค่ะ แม้ว่าจะมุ่งมั่นสร้างผลงานอย่างหนัก ซึ่งก็รู้กันว่าการตัดสินใจอยู่ที่สามอำนาจนะคะในตระกูลชินวัตร ก็เรียกว่ามาณวันนี้เนี่ยนะคะสภาพของ นายกรัฐมนตรีเองย่อมถูกจับจ้องแล้วค่ะว่าอาจจะกลายเป็นหุ่นเชิดหรือไม่ และศูนย์กลางอำนาจอาจจะเปลี่ยนจากทำเนียบรัฐบาลไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็เป็นได้ค่ะ